สวัสดีครับ ผมเบส Kittisak Kongka นักเขียนนวนิยายสืบสวนสอบสวนครับ หลายคนอาจจะรู้จักผมในฐานะนักเขียนนะครับ แต่ก็หลายคนในที่นี้คงจะรู้จักผมในฐานะนักเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมจริงในแง่มุมของการสืบสวนสอบสวนนะครับ หลายๆคนก็อยากจะสนับสนุนรายการของผมนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ช่วยได้มากที่สุดคือการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จากข้อมูลหลังบ้านของเราเนี่ยเจอว่าหลายคนเนี่ยดูคลิปของเราหลายคลิปเลยครับ แต่ไม่ได้กด subscribe อาจจะลืมนะครับ หรืออาจจะเผลอกดออกไปนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ การกด subscribe ช่องผมไว้เนี่ยจริงๆไม่ได้ทำให้ฟีด YouTube ของคุณรกขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าจริงๆถ้าคุณดูรายการนี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งแบบแนะนำอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ subscribe ไว้เนี่ยก็จะเป็นกำลังใจของผมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าใครใจดีกว่านั้นอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจแนะนำติชมรวมไปถึงพูดคุยกันเรื่องคดีก็ได้ครับ วันนี้ขอยกคดีหนึ่งที่เป็นคดีที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของไทยอีกแล้ว แล้วก็เป็นคดีที่ผมเข้าไปให้ความสนใจมากๆ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นหลายๆอย่างที่เรากำลังทำงานกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะเล่ากันต่อๆไปในอีกหลายรายการที่จะตามมานะครับ นั่นก็คือคดีความรักและความตายของนวลฉวี
รจเลขกำมัน โดย Kittisak Kongka
ทำไมแกไม่รับโทรศัพท์ พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าคดีนี้เร่งด่วนมาก เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคุกแบบนี้ รัฐมนตรียุติธรรมจะเอาหน้าไปไว้ไหน แต่ผมคิดว่าเราได้เวลาอีกสักหน่อย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไป ไม่มีแต่ เดี๋ยวก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แกอยากให้ฉันหลุดจากตำแหน่งหรือไง
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีบาปเป็นของตน จึงต้องรับผลกรรมนั้น
เรือนจำคือสถานที่ที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบให้ต่อต้านความตายแบบผิดธรรมชาติ การฆ่ากันให้ตายโดยเจตนาก็เป็นสิ่งที่ยากจนเป็นไปแทบไม่ได้ ที่นี่ปราศจากอาวุธที่ปลิดชีพได้อย่างเด็ดขาด ที่นี่เปิดไฟสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่ไม่ปล่อยให้นักโทษคนไหนอยู่เพียงลำพัง และที่นี่มีกล้องวงจรปิดประจำทุกเรือนนอนตลอดเวลา
มีคนตาย มีคนตายในเรือนนอน ประตูถูกล็อกไว้หมด ใครฆ่ามัน
แบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่ เราโดนบีบแน่ คดีไม่คืบหน้าไปไหนเลย แถมมีคนตายอีก
ฆาตกรไม่ทอยลูกเต๋าหรอก ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ตกลงเราหากระดาษแผ่นนั้นเจอหรือยัง ได้ยิ่งเมสเซจที่ผู้ตายคนแรกทิ้งไว้
เจอแล้วครับ มันเขียนไว้ว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
เตรียมตัวพบกับรจเลขกำมัน นวนิยายสืบสวนเรื่องใหม่จากปลายปากกา Kittisak Kongka หนังสือเล่มใหม่จากนิยายชุดฝาแฝดยอดนักสืบ จักรวาลเดียวกันกับกาศักดิ์อังคาสและโอปะปติกะอำพราง ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีนาคมนี้ ณ บูธสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด และร้านค้าพันธมิตรอีกมากมาย
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนนะครับ อย่างที่เล่าไปตอนต้นนะครับ ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปอยู่กับคดีไทยๆกันอีกครั้ง ที่เราจะพูดถึงความรักและความตายของผู้หญิงหนึ่งคนที่ชื่อว่านวลฉวี หลายๆคนอาจจะรู้จักนวลฉวีผ่านจดหมายของเธอนะครับ ที่เธอได้เล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ความรักแล้วก็ชีวิต ผ่านลักษณะของการเหมือนจดไดอารี่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะนำเรื่องราวจุดจบของชีวิตเธอมาเล่าให้กันฟังว่าแล้วนวลฉวีคือใคร เรื่องราวไปจนถึงจุดสิ้นสุดของชีวิตของเธอเป็นอย่างไรบ้าง แล้วทำไมต้องเรียกว่าความรักและความตาย เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ครับ ผมอาจจะต้องขีดเส้นใต้คำว่า สองพันห้าร้อยสอง ไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เกิดคดีเนี่ยผ่านมาแล้วประมาณเกือบสัก เจ็ดสิบ ปีนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยมีการเมืองการปกครองในเชิงเกี่ยวข้องกับระบบกฎหมายมีลักษณะค่อนข้างจะพิเศษเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราคงจะเล่าให้กันฟังว่ามันมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะครับ ในวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ บริเวณสะพานนนทบุรีจังหวัดปทุมธานี ได้มีการพบศพหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ อยู่ในบริเวณสะพานดังกล่าว สภาพเนี่ยขึ้นอืดและมีมือที่พาดอกเอาไว้นะครับ คนพบศพเนี่ยชื่อว่านายจำลองจิรัตน์ทิตกุลนะครับ กำลังนั่งเรือออกไปจากบ้านก็พบศพนี้เข้าพอดี ผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อน แขนกุดกระโปรงดำลอยมาติดที่นี่นะครับ คือลอยมาติดน้ำลอยมาตามน้ำแล้วก็มาติดสะพานนี้อยู่ จากลักษณะแบบนี้เนี่ยแปลว่าเป็นศพไร้ญาติครับ เราไม่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ตำรวจเนี่ยก็ค่อนข้างจะสงสัยมากๆว่าจะไปตามหาเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ลักษณะศพเบื้องต้นเนี่ยมีร่องรอยการถูกแทง เป็นจำนวน สาม แผล แล้วก็มีร่องรอยที่คาดว่าจะเกิดจากการกระทำชำเรา จากข้อมูลของเรานะครับ ก็เวลามันผ่านมานานมากเนอะถ้าเป็นสมัยนี้การพบศพต้องสงสัยเนี่ยเราก็จะเสิร์ชหาข้อมูลได้อย่างรวดเร็วว่ามีใครแจ้งเบาะแสคนหายไปบ้าง มีลักษณะที่ตรงกับผู้เสียชีวิตไหม แต่ในปีนี้นะครับผ่านไปแล้วเกือบเจ็ดสิบปีเนี่ยระบบข้อมูลการติดตามคนหายเนี่ยยังไม่ได้พัฒนามาจนถึงขั้นมีความนำสมัยเหมือนปัจจุบันนะครับดังนั้นการที่เราพบศพแปลกหน้าที่เป็นคดีที่ดูก็รู้ว่าอุกอาจมากๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะครับที่จะตามหาตัวของผู้เสียชีวิตได้จากการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับที่สะพานนนทบุรีเนี่ยตำรวจได้พบร่องรอยเลือดบริเวณสะพานด้วยคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะโยนศพมาจากสะพานนี้เลยตอนแรกนะครับตำรวจคาดการณ์ว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะลอยมาตามน้ำแล้วก็มาติดอยู่ที่สะพานนนทบุรีนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าตำรวจเนี่ยพบร่องรอยเลือดบริเวณสะพานเพิ่มเติมนะครับคาดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยก็โยนศพลงมาจากสะพานเลยนั่นแหละแล้วศพเนี่ยไม่ได้ลอยไปไหนก็คือติดอยู่ที่สะพานแห่งนี้นะครับจึงคาดว่าเรื่องราวเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่มีพื้นที่ใกล้เคียงก็คือสโคปเข้ามาใกล้แล้วแหละว่าเราอาจจะต้องติดตามพื้นที่จากแถวๆนี้เป็นหลักนะครับอย่างไรก็ตามนะครับไม่มีใครสามารถคาดเดาได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้คือใครครับทุกคนก็พยายามจะจินตนาการคนนี้แล้วก็หาข้อมูลคนหายที่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับแต่ก็ไม่เจอครับสิ่งสำคัญคือเราได้ไปเจอแหวนที่ผู้หญิงคนนี้ได้สวมเอาไว้ครับแล้วแหวนเนี้ยสลักไว้ว่ารามเดชะรามเดชะสำคัญอย่างไรครับรามเดชะเนี่ยก็กระจายไปนะครับในข้อมูลของสื่อมวลชนหลายๆคนนะครับว่าเอ๊ะศพผู้เสียชีวิตปริศนาคนหนึ่งเนี่ยมีแหวนที่สลักไว้ว่ารามเดชะรามเดชะนี่เกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างจนกระทั่งมีนักข่าวหนังสือพิมพ์คนหนึ่งนะครับชื่อว่าเสียงอ่างทองเนี่ยได้สืบหาข้อมูลโดยอ้างอิงจากคำว่ารามเดชะเป็นหลักเนี่ยจนไปเจอว่านางพยาบาลประจำโรงพยาบาลยาสูบจังหวัดพระนครคนหนึ่งนะครับหายตัวไปและผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่านวลฉวีเพชรรุ่งหรือนวลฉวีรามเดชะหรือนวลฉวีสุยานเศรษฐกรนะครับผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นภรรยาของนายแพทย์อาทิตย์รามเดชะหรืออาทิตย์สุยานเศรษฐกรแพทย์ประจำโรงพยาบาลรถไฟ และก็อยู่ในจังหวัดพระนครเช่นกันหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่าจังหวัดพระนครก็เล่าเสริมนิดนึงนะครับว่าสมัยก่อนกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นสองจังหวัดใหญ่ๆนะครับก็คือจังหวัดธนบุรีกับจังหวัดพระนครนะครับต่อมาก็มีการรวมเป็นจังหวัดเดียวกันก็คือกรุงเทพมหานครนั่นเองมีผู้คนจำนวนมากนะครับได้ให้ข้อมูลว่าได้เห็นนายแพทย์อาทิตย์ขับรถเฟียสสีเขียวมารับตัวนวลฉวีถึงโรงพยาบาลยาสูบเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่สิบกันยายนนะครับก็คือสองวันก่อนพบศพนั่นเองตัวนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ตัวของนวลฉวีเนี่ยหายตัวไปด้วยตนเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันเนี่ยไม่ค่อยเชื่อถือนายแพทย์อาทิตย์เท่าไหร่เพราะว่าเรื่องราวของนายแพทย์อาทิตย์กับนวลฉวีเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ซุบซิบนินทากันมาอย่างยาวนานแล้วเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยต่อให้เป็นสามีภรรยากันก็จริง แต่เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ไม่ได้มีความรักที่ราบรื่นนักและล่าสุดนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยยังมีข่าวว่ากำลังคบชู้อยู่ด้วยตำรวจสงสัยนายแพทย์อาทิตย์ในทันทีนะครับนอกจากนำตัวนายแพทย์อาทิตย์ไปสอบปากคำแล้วก็ยังได้ไปตรวจร่างกายของตัวอาทิตย์เพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับอย่างแรกนะครับพบการขีดข่วนบริเวณแขนและลำคอนะครับซึ่งตัวนายแพทย์เนี่ยก็อ้างว่ามาจากการทำคลอดคนไข้นะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับพยายามจะดูบุคคลที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องจนไปเจอสองคนสำคัญครับคนแรกชื่อว่าชูยศ จุลานุกะนะครับทำงานเป็นทนายความนะครับแล้วก็คนที่สองชื่อว่าสุขสมนะครับตำรวจนะครับได้ขยายผลโดยไปสืบค้นบ้านของนายชูยศที่บางบำรุจังหวัดธนบุรีนะครับสิ่งที่ตำรวจพบก็คือรอยเลือดที่ปรากฏบนพื้นบันไดหลังบ้านและยังพบเศษวัตถุปริศนาที่อยู่ในห้องครัวบนเตียงและพื้นบันไดตรงอื่นอีกนะครับที่อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่มาจากร่างกายผู้เสียชีวิตนะครับนอกจากนี้ยังพบยาที่ใช้ในการวางยาสลบ ที่มาจากโรงพยาบาลด้วยนะครับพบมีดปลายแหลมที่คาดว่าจะเป็นเครื่องมือในการฆาตกรรมภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจึงพอจะเชื่อได้ว่าสถานที่เกิดเหตุในคดีนี้เนี่ยก็คือบ้านของนายชูยศซึ่งเป็นเพื่อนของนายแพทย์อาทิตย์นั่นเองหลักฐานทั้งหมดที่ออกมานะครับทำให้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่นายชูยศและนางสุขสมในทันทีนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้และเมื่อนำมาสืบสวนสอบสวนนะครับทั้งคู่ก็ให้การว่าเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนวลฉวีจริงๆนอกจากนี้นะครับยังมีการจับกุมนายชูเกียรติยกกลิ่นชายผู้ทำหน้าที่รับจ้างเฝ้าบ้านให้กับนายชูยศและนายมงคลเรื่อเรืองรัตน์เป็นสัปเหร่อและช่างไม้ที่อยู่บ้านติดกับนายชูยศก็คือขยายผลอย่างนี้นะครับว่านอกจากจะจับนายชูยศที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วนะครับก็ยังจับคนเฝ้าบ้านกับคนข้างบ้านของนายชูยศไปด้วยเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนะครับนอกจากสองคนนี้นะครับก็คือนายชูเกียรติกับนายมงคลนะครับตำรวจก็ยังสืบสาวราวเรื่องไปเจอนายยงกับนายเยี่ยมนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนี้ด้วยนะครับแล้วเมื่อนำมาสอบสวนเนี่ยนายยงกับนายเยี่ยมก็รับผิดจริงๆว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนี้เรื่องราวที่ทำให้คดีของนวลฉวีเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมามากนะครับก็คือสมุดบันทึกของนวลฉวีหรือที่หลายคนจะรู้จักกันในชื่อจดหมายของนวลฉวีซึ่งเป็นสมุดบันทึกที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตนวลฉวีออกมานะครับซึ่งทำให้เห็นเรื่องราวการดำเนินไปของความรักระหว่างนวลฉวีและอาทิตย์ที่มีตั้งแต่การขึ้นสูงและลงสุดของความรักทั้งสองคนนวลฉวีนะครับหรือว่านวลฉวีเพชรรุ่งเนี่ยเกิดในวันที่สิบสามตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่ตำบลเชียงงาอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับก็เป็นบ้านคนที่มีฐานะปานกลางค่อนไปทางสูงนะครับไม่ได้ยากจนตัวเธอเองเนี่ยสอบเข้ามาเป็นนักเรียนพยาบาลที่ศิริราชพยาบาลและจบการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวเธอเองเนี่ยได้ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลภูมิพลนะครับก่อนจะลาออกไปเป็นนางพยาบาลที่บ้านหมี่นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาสิ้นสุดในการทำงานที่โรงพยาบาลยาสูบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับนวลฉวีเนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทยนะครับแล้วก็ได้บังเอิญไปพบเจอกับนายแพทย์อาทิตย์ซึ่งจังหวะนั้นนั่นเองก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ความรักของทั้งสองคนเบ่งบานขึ้นนายแพทย์อาทิตย์รามเดชะนะครับเกิดในครอบครัวที่เป็นข้าราชการในกระทรวงพาณิชย์ตัวเขาเองเนี่ยเรียนเตรียมวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจนสำเร็จการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับช่วงเวลาว่างเนี่ยชอบทำงานที่อู่รถใกล้บ้านนะครับทำงานพิเศษเพื่อเก็บเงินไปซื้อหนังสือแล้วก็ขนมกินนะครับจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เนี่ยนายแพทย์อาทิตย์ก็จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชพยาบาลนะครับก็ได้เข้าเกณฑ์เป็นประจำสำรองราชการกองกำลังพลทหารอากาศนะครับช่วงเวลานี้เองเนี่ยอาทิตย์เนี่ยก็ได้ยศเป็นเรืออากาศโทนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรถไฟนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีหน้าตาดีมากๆนะครับเป็นนายแพทย์ที่มีความหล่อมากๆในช่วงเวลานั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนี่ยตัวนายแพทย์อาทิตย์ได้ย้ายไปเป็นแพทย์รถไฟอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ได้เจอกับนวลฉวีแล้วก็พบรักกันนั่นเองทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาพอดรักจีบกันนะเอาง่ายๆนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวบริเวณต่างๆของภาคเหนือนะครับจนสุดท้ายเนี่ยนวลฉวีก็กลับมาอยู่ที่พระนครนะครับแล้วตัวต่อมาเนี่ยก็ได้มีการสืบทอดความรักกันมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตัวนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพว่าง่ายๆนะครับก็ได้ครองรักกันต่อจนกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมของนวลฉวีในปัจจุบันหลังจากที่พบรักกันที่ภาคเหนือไม่นานนะครับนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็ได้ดำเนินความรักกับนวลฉวีต่อนะครับในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในปีเดียวกันเนี่ยนวลฉวีก็เกิดล้มป่วยลงนะครับแล้วนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยก็มาดูแลไม่ห่างนะครับจากการวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับน่าจะเกิดจากการตั้งท้องและแท้งขึ้นมานะครับโดยคาดว่าลูกในครรภ์ของนวลฉวีเนี่ยก็คือลูกของนายแพทย์อาทิตย์นั่นเองนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยผูกพันกันอย่างมากตัวนายอาทิตย์เนี่ยก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยมีความผูกพันนะครับในเชิงครอบครัวกับนวลฉวีเพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันที่ความรักทั้งคู่กำลังสุกงอมมากๆเนี่ยนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยก็ได้ไปสานสัมพันธ์กับนักศึกษาสาวจากมหาวิทยาลัยเทคนิคทุ่งมหาเมฆนะครับซึ่งปัจจุบันก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของนายแพทย์อาทิตย์กับนวลฉวีเนี่ยเริ่มต้นกระท่อนกระแท่นขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่นวลฉวีเนี่ยเริ่มจะระแคะระคายแล้วว่านายแพทย์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้มีตนเป็นคนรักคนเดียวในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสอง นะครับนายอาทิตย์เนี่ยได้กลับมาฝึกงานที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลาหกเดือนนะครับก็มักจะเดินทางไปเรียนภาษาเยอรมันต่อในช่วงเวลาเย็นเพื่อเตรียมตัวจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกตอนนั้นเนี่ยนวลฉวีก็ตามติดนายแพทย์อาทิตย์ทุกฝีก้าวเลยนะครับเพราะว่าจับได้แล้วแหละว่านายอาทิตย์เนี่ยมีคนอื่นนะครับก็พยายามจะป้องกันไม่ให้นายอาทิตย์เนี่ยสามารถไปหาชู้ได้นะครับจนกระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยนายแพทย์อาทิตย์ก็ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีที่อำเภอยานนาวานะครับนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยบอกไว้ว่าการจดทะเบียนสมรสกับนวลฉวีเนี่ยเป็นการตัดเรื่องน่ารำคาญเท่านั้นนะครับผ่านไปไม่นานครับ สิบเจ็ด มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ตัวของนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยก็ไปจดทะเบียนสมรสกับนักศึกษาสาวที่คบหาอยู่ด้วยก็กลายเป็นการจดทะเบียนซ้ำซ้อนขึ้นนั่นเองนวลฉวีนะครับหลังจากที่ได้จดทะเบียนสมรสกับนายแพทย์อาทิตย์แล้วก็พยายามจะเร่งรัดให้เกิดการจัดงานแต่งงานขึ้นนะครับแต่ตัวนายแพทย์อาทิตย์เองเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้เลยในเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับนวลฉวีเนี่ยก็ชวนนายแพทย์อาทิตย์มาที่บ้านนะครับโดยไม่ได้บอกเรื่องราวอะไรก่อนแต่จริงๆเนี่ยนวลฉวีเนี่ยได้พูดกับที่บ้านไว้ว่าวันนี้เนี่ยนายแพทย์อาทิตย์จะมาตกลงเรื่องการจัดงานแต่งงานนะครับเมื่อมาถึงจริงๆเนี่ยนวลฉวีก็พยายามจะพูดให้เกิดการแต่งงานขึ้นให้ได้แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับจนสุดท้ายเนี่ยนวลฉวีก็โกรธนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนวลฉวีก็เดินทางไปที่บ้านของนายแพทย์อาทิตย์เพื่อไปเรียกร้องให้ครอบครัวของนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยจัดงานแต่งงานขึ้นสักทีนะครับแต่ไปรออยู่ที่บ้านนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยนายแพทย์อาทิตย์ก็รู้นะครับก็ไม่กลับมาไปรออยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาตีหนึ่งจนสุดท้ายก็ถูกครอบครัวของนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยไล่ออกจากบ้านความสัมพันธ์ระหว่างอาทิตย์กับนวลฉวีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพิษมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ตกอยู่ในช่วงเวลาของความรักแล้วแหละนะครับนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยก็พยายามจะหนีไปมีคนอื่นนะครับส่วนนวลฉวีเนี่ยก็พยายามจะเอาชนะให้ได้พยายามจะทำให้เกิดการแต่งงานพยายามจะทำให้อาทิตย์เนี่ยไม่มีคนอื่นนะครับในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงกลางโรงพยาบาลนะครับจนตัวของนวลฉวีเนี่ยตะโกนออกมาเสียงดังว่าหมอจะฆ่าเมียช่วยด้วยหมอจะฆ่าเมียนะครับทำให้ความรักของทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นที่ติฉินนินทามากๆนะครับในวงการคนที่ทำงานอยู่ร่วมกันตัวของนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยต้องเอานวลฉวีเนี่ยไปอยู่ในห้องพักคนไข้นะครับเพื่อจะทำให้เรื่องราวเนี่ยมันเงียบไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เกิดคดีทำร้ายร่างกายกันอยู่บ่อยครั้งนะครับทั้งการทะเลาะทั้งทำร้ายร่างกายนะครับมีการขึ้นโรงขึ้นศาลหลายครั้งนวลฉวีก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับว่านายแพทย์อาทิตย์เนี่ยทำร้ายร่างกายพยายามจะฟ้องร้องกันนะครับแต่สุดท้ายทุกคดีนะครับก็จบลงด้วยความปรองดองนะครับเพราะว่านวลฉวีเนี่ยถ้านายแพทย์อาทิตย์เนี่ยกลับมาคุยดีเมื่อไหร่นะครับหรือว่าตกลงกันได้เมื่อไหร่เนี่ยทั้งคู่ก็กลับไปรักกันเหมือนเดิมนะครับกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้มีจุดสิ้นสุดในการแตกหักอย่างแท้จริงนะครับก็คือนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยไม่สามารถแยกหรือว่าไม่สามารถเลิกกับนวลฉวีได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักทีตัดกลับมาที่ฝั่งการสืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจเนี่ยก็ได้สอบปากคำทุกคนนะครับที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับตั้งแต่นายแพทย์อาทิตย์ชูยศสุขสมยงเยี่ยมชูเกียรตินายมงคลนะครับหลายคนก็รับผิดว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้จริงนะครับจนจนทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถเรียบเรียงเรื่องราวในคดีนี้ได้นะครับทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นในเดือนสิงหาคมนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยคือเริ่มต้นจากนายอาทิตย์เนี่ยนะครับมีความต้องการที่จะสังหารนวลฉวีนะครับก็เลยไปขอให้นายชูยศกับนางสุขสมเนี่ยช่วยจัดหาคนที่จะสามารถสังหารนวลฉวีให้หน่อยสุดท้ายเนี่ยชูยศก็ไปจ้างนายยงมานะครับเพราะคิดว่านายยงเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถก่อคดีนี้ได้และนายยงเนี่ยก็แจ้งว่าไปหาตัวนายมงคลมาต่อซึ่งจริงๆนายมงคลนี่ก็คือคนข้างบ้านของนายชูยศนั่นเองนะครับวันที่เก้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยนวลฉวีเนี่ยได้เดินทางไปวัดพร้อมกับเพื่อนที่ชื่อว่านายทวัฒน์นะครับจนเวลาสองทุ่มครึ่งเนี่ยนายแพทย์อาทิตย์ก็เดินทางมาหานะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับว่าจะมาคุยกันเรื่องเรือนหอนะครับจนสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นทั้งคู่กลับไปบ้านแล้วเนาะตัวนายทวัฒน์เนี่ยก็แยกย้ายกันกลับไปก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งอาทิตย์อยู่กับนวลฉวีสองคนนะครับอาทิตย์เนี่ยพานวลฉวีไปที่โรงพยาบาลนะครับก็คือไปทำงานนั่นแหละนะครับแล้วก็ออกมาจากโรงพยาบาลอีกครั้งในช่วงเวลาของวันที่สิบกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ช่วงวันเดียวกันนะครับหลังจากที่พานวลฉวีออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนายยงนะครับนายชูยศนายชูเกียรตินะครับก็คือคนทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เนี่ยก็มาเตรียมพร้อมที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับโดยเตรียมอุปกรณ์ไว้หลายอย่างตั้งแต่มีดปลายแหลมผ้าพลาสติกสายไฟสีเหลืองหนึ่งขดแล้วก็ไม้ไผ่โดยที่จะเตรียมการในการก่อคดีนี้โดยเวลาหกโมงเย็นเนี่ยนายอาทิตย์ได้นำตัวนวลฉวีมาส่งที่บ้านของนายชูยศในขณะเดียวกันเนี่ยนายแพทย์อาทิตย์ก็ทำการล็อกประตูนะครับแล้วก็วางยาสลบนวลฉวีจนสลบไป หลังจากที่นวลฉวีสลบไปแล้วนะครับนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยก็ได้ให้นายยงนะครับเข้ามาข่มขืนนวลฉวีตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทราบเหตุผลชัดเจนนะครับแต่ถ้าคาดการณ์เนี่ยอาจจะเป็นการอำพรางคดีเพื่อให้คาดเดาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคดีนี้เกิดขึ้นจากการข่มขืนของบุคคลอื่นนะครับคือหมายถึงว่าคือตัวของนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยอาจจะวางแผนให้รู้สึกเหมือนนวลฉวีกำลังไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นนะครับแล้วก็ไปเจอคนร้ายแล้วก็ถูกฆาตกรรมข่มขืนคือเบาะแสเนี่ยพยายามจะดึงไปที่อื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์กับนายอาทิตย์โดยตรงนะครับนายยงเนี่ยได้ข่มขืนนวลฉวีหลังจากที่นวลฉวีเนี่ยสลบไปแล้วนะครับก่อนที่นายมงคลเนี่ยจะเริ่มแทงนวลฉวีด้วยมีดปลายแหลมไปจนถึงสามครั้งจนสุดท้ายเนี่ยนวลฉวีก็แน่นิ่งไปเสียชีวิตในที่สุดหลังจากเสียชีวิตแล้วนะครับก็ได้นำเสื้อตัวนอกเนี่ยมาสวมให้ศพแล้วก็ยกศพมาวางไว้บนผ้าพลาสติกที่ปูไว้แล้วนะครับเพื่อป้องกันเลือดนะนายมงคลได้นำสายไฟมามัดข้อเท้าบั้นเอวแล้วก็หัวไหล่นะครับแล้วก็สอดไม้ไผ่ ไปใต้สายไฟนะครับเพื่อจะหามศพออกไปจากบ้านนะครับศพของนวลฉวีเนี่ยถูกพาไปสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อรอคอยรถที่จะมารับและนำศพไปทิ้งนะครับโดยสุดท้ายเนี่ยรถที่มารับศพก็คือรถบรรทุกของนายแพทย์อาทิตย์นั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยเดินทางไปที่สะพานพระรามหกเพื่อที่จะไปทิ้งศพนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าพอไปถึงสถานที่จะนำศพไปทิ้งเนี่ยดันมีพลเมืองดีเข้าใจว่ากลุ่มฆาตกรเนี่ยรถเสียพยายามจะลงมาช่วยนะครับจึงทำให้ความเนี่ยแตกว่าตัวนายอาทิตย์เนี่ยก็รู้สึกว่าถูกเห็นและก็กังวลว่าจะถูกจับได้นะครับจึงย้ายทำเลไปทิ้งที่สะพานนนทบุรีแทนการพิจารณาคดีนะครับนายแพทย์อาทิตย์เนี่ยถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วจนทำให้นายอาทิตย์เนี่ยถูกตัดสินโทษให้ประหารชีวิตในขณะนายมงคลเนี่ยได้ข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาจนต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิตส่วนผู้ต้องสงสัยคนอื่นนะครับไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนในที่เกิดเหตุว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้ศาลจึงยกฟ้องหลังจากที่ต่อสู้คดีกันอยู่หลายครั้งนะครับสุดท้ายเนี่ยคนที่ได้รับผลจากการตัดสินของศาลของคดีนี้เนี่ยก็ได้แก่นายอาทิตย์และนายมงคลที่คาดว่านายอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนบงการหลักส่วนนายมงคลจะเป็นคนก่อความผิดในที่เกิดเหตุนั่นเองหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะฟังเรื่องราวทั้งหมดมันมีคนเกี่ยวข้องเยอะมากเลยทำไมสุดท้ายแล้วผู้ต้องสงสัยเนี่ยมาสิ้นสุดอยู่ที่สองคนเท่านั้นนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ต้องสืบทอดมาจากตอนแรกที่ผมพูดไปว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับซึ่งเป็นช่วงของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรียุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคเผด็จการนะครับและเป็นยุคที่เรียกว่าเอาระบบพ่อปกครองลูกมาใช้ก็คือพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันรัดกุมมากๆพยายามจะทำให้ตำรวจหรือว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันเข้มข้นมากๆใครทำผิดจะได้รับโทษอย่างรุนแรงอย่างที่เราเคยได้ยินว่ามีการไปประหารชีวิตกลางสนามหลวงเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างอย่างนี้นะครับคดีนวลฉวีเนี่ยเป็นคดีที่มีชื่อเสียงมากนะครับหลายคนก็เลยเชื่อว่าเกิดกระบวนการการทำร้ายนะครับหรือว่าข่มขู่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยให้ยอมรับผิดเพื่อจะทำให้คดีเนี่ยมันมันดำเนินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยสามารถทำสำนวนส่งให้อัยการฟ้องได้นะครับแต่พอไปถึงชั้นศาลเนี่ยตัวของผู้ต้องสงสัยเนี่ยกลับคำให้การนะครับแล้วข้อมูลทั้งหมดที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์พวกหลักฐานพยานวัตถุต่างๆเนี่ยมันไม่มีเพียงพอที่จะเอาผิดเขาได้นะครับสุดท้ายจึงทำให้ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เนี่ยเหลืออยู่เพียงสองคนก็คือนายแพทย์อาทิตย์และนายมงคลนั่นเองคนที่น่าสงสารที่สุดในคดีนี้นะครับคือนายชูเกียรติยกกิ่นที่เราเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นคนเฝ้าบ้านหลังที่เป็นสถานที่เกิดเหตุนั่นแหละตัวเขาเองเนี่ยถูกร่วมไปในคดีการพิจารณาคดีนี้ด้วยนะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยจำคุกไปถึงสิบสี่เดือนระหว่างรอพิจารณาคดีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยยกฟ้องว่าเขาไม่มีความผิดตัวของนายชูเกียรติเนี่ยยืนยันว่าตนเองเนี่ยรับจ้างเฝ้าบ้านก็จริงแต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นเลย รวมไปถึงคาดว่าการฆาตกรรมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นข้างนอกนะครับแล้วก็ยกหลักฐานเข้ามาไว้ในภายหลังขึ้นมาทิ้งในบ้านทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ได้รับทราบข้อมูลจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เชื่อได้ว่านายชูเกียรติเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆครับเขาเองเนี่ยได้ถูกยกฟ้องแต่ก็ต้องเสียเวลาจำคุกไปถึงสิบสี่เดือนที่สำคัญนะครับเขาไม่สามารถเข้ารับราชการครูอย่างที่ใฝ่ฝันได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยมีประวัติการจำคุกถึงแม้ว่าจะได้ยกฟ้องในคดีนี้ไปแล้วเรื่องราวของนวลฉวีเนี่ยสิ้นสุดที่ผู้ต้องสงสัยสำคัญหรือฆาตกรสำคัญก็คือสามีของเธอนั่นเองนะครับนวลฉวีกับอาทิตย์เนี่ยเป็นภาพแทนที่สำคัญของความรุนแรงในครอบครัวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักที่เต็มไปด้วยพิษนะมัน toxic มากๆมีการทำร้ายร่างกายจะรักจะเลิกมีการนอกใจมีการเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นรุนแรงหลายครั้งเนี่ยจริงๆไม่ใช่สัญญาณที่ดีของการมีความสัมพันธ์นะครับต่อให้เราจะพยายามเอาชนะด้วยความสัมพันธ์นั้นมากแค่ไหนสุดท้ายเราอาจจะแพ้อย่างที่เราไม่คาดการณ์มาก่อนก็ได้อย่างนวลฉวีเองเนี่ยเขาก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยอาทิตย์คงไม่กล้าจะฆ่าเขาหรอกนะครับก็อาจจะสิ้นสุดที่การทำร้ายร่างกายหรือหย่าร้างนะครับใครจะรู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะตัดสินใจฆ่าคนที่รักตัวเองได้อย่างเหี้ยมโหดถึงเพียงนี้ครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนรายการของผมนะครับผมมีหนังสือสืบสวนสอบสวนขายอยู่ในท้องตลาดหลายเล่มนะครับตั้งแต่กาสักอังคาดอกป่าปฏิกะอำพรางไปถึงรจเล่กำมันนะครับใครสนใจอยากอ่านงานสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรมอาชญากรรมแบบไทยๆนะครับก็สามารถติดตามหนังสือชุดนี้ได้ตามร้านหนังสือทั่วไปทั้งออนไลน์แล้วก็ตามหน้าร้านได้เลยนะครับสุดท้ายถ้าใครอยากจะสนับสนุนแบบไม่ต้องใช้เงินง่ายที่สุดก็คือการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แนะนำรายการนี้ให้คนที่คุณรักรู้จักแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนนะครับกลับมาพบกันว่าคดีครั้งหน้าจะเป็นคดีไหนและผมจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังในช่อง Kittisak Kongka ครับ